สนับสนุนโดย G-View ถ้าไม่อยากให้ Computer ของคุณมีปัญหาจุกจิกกวนใจ เลือกใช้เคสและ Power Supply G-View NVIDIA Quadro มาตรฐานใหม่ของคนใช้การ์ดจอ Hardware House Smiley ไอ ที ASRock Motherboard ที่เกมเมอร์และ Overclocker เลือกใช้ และ Advice แหล่งรวม ไอ ที ราคาถูกใจ
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ ตอนนี้ทุกคนกำลังรับชมรายการ OverclockZoneTV นะครับ ผม ดีเจสลีฮอตชอดชื่น ไม่ใช่ ดีเจนัท MyStery ครับ ไม่ใช่ดีเจนัท MyStery นี่แหละครับ รับหน้าที่ดำเนินรายการเหมือนเดิมนะครับ วันนี้เนี่ยผมมีสมาร์ทโฟนที่ต้องบอกได้เลยว่าหลายๆคนรอยคอรอคอยกันนะครับ เป็นสมาร์ทโฟนจากแบรนด์ยี่ห้อผลไม้ยี่ห้อหนึ่ง เชื่อว่าทุกคนต้องรู้จักอย่างแน่นอนนั่นก็คือ Apple นั่นเองนะครับ ซึ่งเมื่อก่อนหน้านี้เนี่ยมันมีการเปิดตัวอย่างเป็นทางการ แล้วก็เป็น Talk of the Town พอสมควรสำหรับ iPhone 5C นั่นเองนะครับ วันนี้เนี่ยมาอยู่ในมือเราแล้วนี่เลย หน้าตาเป็นอย่างนี้เลย นี่ iPhone 5C นี่ ชัดๆ ตัวที่เราได้มาวันนี้เนี่ยเป็นสีขาวนะครับ ซึ่ง iPhone 5C เนี่ยจะมี ห้า สี ห้า ซี ก็คือ ห้า สีนั่นเองนะครับเขาก็ระบุมาแล้ว ห้า ซี ห้า สีนะครับ มีสีอะไรบ้าง มีสีขาว สีเหลือง สีฟ้า สีเขียว สีแดงนะครับ สีขาว สีเหลือง สีเขียว สีฟ้า สีแดงถูกแล้วนะครับ ก็เราได้เล็งเห็นว่าสีขาวเนี่ยมันเหมาะกับหน้าตาผมที่สุดแล้ว ก็เลยเอาสีขาวมานะครับ หน้าตาจะเป็นยังไง เดี๋ยวเรามาว่ากัน แต่อีกอย่างหนึ่งที่ถูกพูดถึงและถูกกล่าวถึงอย่างมากก็คือเคสของมันนะครับ ที่ออกมาพร้อมกับ iPhone 5C นั่นก็คือเคส iPhone 5C นะครับ แน่นอนมันใส่ตัวอื่นไม่ได้อยู่แล้วล่ะ จะพูดให้มันงงทำไมนะครับ เคสหน้าตาเป็นอย่างนี้เลย จะเป็นรูๆตรงกลางนะครับ ก็อธิบายเลยดีกว่านะครับ ถามว่าทำไมต้องออกแบบมาเป็นรูนะครับ มันไม่ได้เกี่ยวอะไรกับนวัตกรรมใหม่หรือเทคโนโลยีใหม่เลยนะครับ ที่มันเป็นรูเนี่ย เพราะว่าเขาเลียนแบบโดนัท ไม่ใช่ ที่มันเป็นรูเนี่ย เพราะว่าเขาต้องการให้เห็นตัวโทรศัพท์ตัว iPhone ว่าเครื่องของคุณเนี่ยเป็นสีอะไรนะครับ สมมติว่าคุณซื้อเครื่องสีแดงมา คุณใส่เคสสีขาว ก็จะเห็นด้านหลังเป็นสีแดงนะครับ มันสามารถตกแต่งได้ ใครชอบเคสสีไหน ตัวสีไหนอะไรยังไง คุณเล่นไปเลย เพราะว่าตรงเนี้ยมันสามารถโชว์เคสด้านหลังได้ ประเด็นมันมีแค่นี้จริงๆ บางคนนะครับ โทรศัพท์สีเหลือง ซื้อเคสมาสีเขียว แม่ มันเข้ากันดีจริงๆ บางคนโทรศัพท์สีแดง ซื้อเคสสีเหลือง มันจะตีกันไหมนั่นนะครับ ก็ต้องระวัง เออ ระวังทำไม มันเป็นสิทธิส่วนบุคคล เราจะไประวังอะไรนะครับ วัสดุที่ใช้อันนี้เนี่ย ก็จะเป็นซิลิโคนนะครับ เนื้อชั้นดีเลยนะครับ บิดได้ หักแป๊กมาในงานงอกเลยนะครับ ตัวนี้เนี่ย สามสิบ เหรียญสหรัฐนะครับ ก็ตีเป็นราคาบ้านเราตีแบบถ้วนๆก็ประมาณ โอ้ เก้าร้อยพันหนึ่งเหมือนกันนะนะครับ ข้างในจะเป็นหนังไม่มานะครับ หนังกลับนะครับ ข้างใน อ่า นี่ นะครับ อันนี้เป็นเคสของมัน เดี๋ยวเราจะใส่ให้ดูในตอนหลังนะครับ ทีนี้เรามาดูที่ตัวโทรศัพท์กันเลยครับ นะครับ ข้างหน้าเนี่ยจะเป็นฝาสีใสนะครับ จะเห็นตัวโทรศัพท์แล้วก็จะมีหน้าตาของแอปพลิเคชันนะครับ ตรงนี้จะเป็นสติกเกอร์แปะอยู่นะครับ หน้าตาแอปก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ หน้าตาก็จะเป็นนี่เลย iOS เจ็ด นะครับ ตัวนี้มาพร้อมกับ iOS เจ็ด นะครับ ด้านข้างของกล่อง นะครับ ก็จะเขียนเป็น iPhone ห้า ซี นะครับ ตัวกล่องจะมีสีขาวแบบนี้ นะครับ โลโก้ Apple อ่า อ่ะ วิธีการเปิดนะครับ เปิดฝาเลยนะครับ เราก็จะเจอกับตัวโทรศัพท์นะครับ ก็ยกออกมาอย่างนี้นะครับ มันจะอยู่ในถาด นะครับ ถูกล็อกไว้อยู่ เดี๋ยวเรามาว่ากัน นะครับ ดูอุปกรณ์ bundle ก่อนว่าในกล่องมีอะไรบ้างนะครับ เปิดมาปุ๊บก็เจอนี้เลย นะครับ สวัสดีนะครับ สบายดีนะครับ หรือภาษาอังกฤษ hello ภาษาอังกฤษผมเป๊ะ นะครับ ข้างในเนี่ย นี่เลย หน้าตาเป็นอย่างนี้ ชิ้นแรกเลยนะครับ ก็จะเป็นอะแดปเตอร์สำหรับชาร์จไฟนะครับ เป็นปลั๊กอย่างนี้ขาแบนนะครับ ใช้กับบ้านเราได้สบายนะครับ อีกฝั่งหนึ่งก็จะเป็น ยู เอส บี นะครับ อันนี้เป็นของแท้แน่นอนนะครับ ออกมาจากกล่องนี้ไม่ใช่อันละร้อยบาทบ้านเราแน่นอนนะครับ ใช้ของแท้นะฮะ อย่าไปใช้ของปลอมนะครับ โทรศัพท์คุณอาจจะพังได้นะครับ อันที่สองเป็นสายชาร์จนะครับ เป็นหัว ยู เอส บี กับ Mini Lightning นะครับ เป็นหัวชาร์จแบบใหม่นะฮะ โอเค อีกอย่างหนึ่งสุดท้ายขาดไม่ได้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นชุดหูฟังแล้วก็ Small Talk ของเขา นะครับ หน้าตาเหลาๆเลย นะครับ โอเค ทีนี้นะครับ จบจาก bundle แล้วก็เคสแล้ว ถึงที่พระเอกของเราแล้วนะครับ เดี๋ยวผมถอดให้ดูเลย นะครับ ถอดยังไง นี่เลย นี่เลย อ่า ปั๊บ เป็นอย่างนี้นะครับ ทีนี้เราก็ ลอกออก อ่า หน้าตาก็เป็นอย่างนี้ นะครับ ข้างหน้าเนี่ยยังคงความเป็น iPhone อย่างแน่นอนนะครับ ด้านหลังนี่เลย สีขาวนะครับ ใสกิ๊บ นะฮะ โอเค ด้านหน้านะครับ เป็นหน้าจอเลยนะครับ หน้าจอขนาด สี่ นิ้วครับ เป็นจอ ไอ พี เอส แอล ซี ดี Retina Display ครับ โอ้โห แจ่มมากเลยนะครับ สีสันสดใสนะครับ ตรงนี้ครับ ก็จะเป็นลำโพงสำหรับสนทนานะครับ เวลาเราคุยโทรศัพท์นะครับ ด้านบนนะครับ เป็นช่องเล็กๆ ตรงนั้นก็จะเป็นกล้องหน้านะครับ ขนาด หนึ่งจุดสอง ล้านพิกเซลครับ ด้านล่างครับ แน่นอน อันนี้เป็นอะไรไปไม่ได้ นอกจากปุ่ม Home นะครับ ของ iPhone เขามีปุ่มเดียวแน่นอนนะครับ นี่เลย ด้านข้างนะครับ ฝั่งขวาเนี่ยก็จะเห็นเป็นช่องนะครับ หรือถาดสำหรับใส่ซิมครับ เราก็เอาที่จิ้มซิมเนี่ยจิ้มออกมานะครับ ถาดมันก็จะเด้งขึ้นมา แล้วเราก็เสียบซิมการ์ดเข้าไป ตัวนี้จะใช้เป็นแบบไมโครซิมการ์ดนะครับ เป็นที่ทราบกันดีสำหรับ iPhone นะครับ ด้านล่างครับ ด้านล่างเนี่ยจะมีอะไรบ้าง โอ้โห มีช่องเยอะเลยนะครับ ช่องเล็กๆสี่รูอันนี้เนี่ยเป็นลำโพงนะครับ ลำโพงสำหรับเปิดเพลงหรือเสียงเตือนต่างๆนะครับ เสียงเรียกเข้านะครับ ก็จะออกทางลำโพงนี้นะครับ แล้วก็ช่องดำๆตรงนี้เนี่ยจะเป็นช่องสำหรับเสียบที่ชาร์จไฟนะครับ ก็เสียบสาย ยู เอส บี เมื่อสักครู่นี้นะครับ เป็น mini Lightning นะครับ ดำๆสองจุดนี้เนี่ยจะเป็นสกรูนะครับสำหรับขันออกเผื่อใครจะเปิดฝาข้างในมือซนนะครับ ตรงนี้ก็ต้องต้องระวังนิดหนึ่งนะครับ แล้วก็จะมีไมโครโฟนสำหรับสนทนานะครับหนึ่งจุด ถัดมาครับก็จะเป็น สามจุดห้า มิลลิเมตรสำหรับหูฟังนะครับ small talk นะครับ อีกฝั่งหนึ่งครับ ตรงนี้เลยนะครับ อันนี้ก็จะเป็น volume นะครับ เพิ่มลดเสียง volume up down นะครับ แล้วก็จะเป็นสวิตช์สำหรับปิดเสียงนะครับ ปิดเสียงเรียกเข้า ปิดเสียงเตือนต่างๆนะครับ ควบคุมโดยสวิตช์เดียวนะครับ เป็นสไตล์ของเขาอยู่แล้วนะครับ ด้านบนนะครับ ด้านบนเนี่ยก็จะเป็นปุ่ม power นะครับ เปิดปิดนะครับ ล็อกสกรีนหน้าจอตรงนี้เลยนะครับ ปุ่มด้านบนปุ่มเดียว ทีนี้มาถึงด้านหลังครับ ถือว่าเป็นพระเอกของเจ้าตัวนี้เลยนะครับ เพราะว่าด้านหลังเนี่ยจะเป็นสีนะครับ แล้วก็วัสดุที่ใช้ตรงนี้เนี่ยจะเป็นโพลีคาร์บอเนตนะครับ เป็นพลาสติกที่เขาเรียกว่าเป็นโพลีคาร์บอเนตนั่นเองนะครับ โลโก้ Apple ก็ยังคงอยู่นะครับ ไม่หายไปไหนนะครับ ไม่ได้เปลี่ยนเป็นองุ่นหรืออะไรแต่อย่างใดนะครับ เป็น Apple นะครับ มีคนกัดไปหนึ่ง หนึ่งคำนะครับ ด้านบนนะครับจะเป็นกล้องหลังนะครับ ขนาด แปด ล้านพิกเซลครับ พร้อมกับ แอล อี ดี Flash นะครับ แล้วก็ช่องเล็กๆสำหรับไมโครโฟนนะครับ เวลาถ่ายวิดีโอนะฮะ ด้านล่างครับ ตรงนี้นะครับ ชัดเจนเลยนะครับ iPhone ของแท้แน่นอนนะครับ ไม่ใช่ iPhone นะฮะ อันนี้ iPhone นะครับ จริงๆแล้วนะครับ iPhone ห้า ซี นะครับ หลายคนก็รู้ว่าสเปคของ ห้า ซี กับ ห้า เนี่ยมันเหมือนกันนะครับ แต่ว่าจุดแตกต่างของ ห้า ซี กับ ห้า เนี่ย นั่นก็คือตรงนี้เลยนะครับ ดีไซน์ของเขาวัสดุตรงนี้เนี่ยเขาจะใช้เป็นพลาสติกที่เรียกว่าโพลีคาร์บอเนตนะครับ ก็เมื่อหลายวันที่ผ่านมามีคนทักท้วงเรามาในใน channel นะครับ บอกว่าโพลีคาร์บอเนตกับพลาสติกเนี่ยมันเหมือนกันนะครับ เอางี้ดีกว่า ล่าสุดเนี่ยผมไปโลตัสมานะครับ ซื้อของมาเต็มเลย จ่ายเงินเสร็จปุ๊บ ผมบอกพนักงานเลยน้อง ใส่ถุงโพลีคาร์บอเนตมาเลยของเยอะแยะ พนักงานงงนะครับ จริงๆถ้าเขารู้เนี่ยเขาก็ต้องหยิบถุงมาเพราะว่ามันพลาสติกเหมือนกันนะครับ ก็ <laughs> คือเอาง่ายๆโพลีคาร์บอเนตเนี่ยมันมีส่วนผสมหลายอย่างนะครับทำให้เนื้องานของมันเนี่ยสามารถที่จะทนต่อแรงขีดข่วนเขาเรียกอะไรอ่ะสามารถยืดหยุ่นได้นะครับ แข็งแรงทนทานกว่าพลาสติก จริงๆมันมันเนื้องานมันพลาสติกเหมือนกันแหละ มันอยู่ในกรุ๊ปเดียวกัน เออช่างมันเถอะนะครับ ผมว่าเรามาดูสเปคดีกว่า จะมาขยี้ทำไมตรงนี้ เออ มามา ทีนี้ครับ เรามาดูในส่วนของหน้าตา ยู ไอ นะครับ หน้าตา home screen หน้าตาการใช้งานนะครับ หน้าตาก็จะเป็นแบบนี้นะครับ หน้าจอก็จะมาพร้อมกับ background หรือพื้นหลังสีขาวนะครับ ซึ่ง iPhone ห้า ซี เนี่ย อย่างที่ผมบอกไปตอนแรกว่า มันมี ห้า สีนะครับ ใครซื้อสีไหนมานะครับ background ด้านหลังก็จะเป็นสีตามตัวเครื่องเลย เหมือนอย่างเครื่องนี้นะครับ เครื่องนี้เนี่ยเป็นสีขาว background ก็จะเป็นสีขาวด้านหลังนะครับ ของใครเป็นสีแดง background ก็จะเป็นสีแดงตามสีของคุณไปนะครับ หน้าแรกนะครับ มันจะมีอะไรบอกอยู่บ้าง ก็จะมีนาฬิกานะครับ บอกถึงวันเวลานะครับ แบตเตอรี่เหลือกี่เปอร์เซ็นต์นะครับ สัญญาณโทรศัพท์นะครับ ด้านล่างก็จะเป็น Slide to Lock นะครับ อันนี้ก็จะเป็นหน้าตา home screen ของ iOS เจ็ด นะครับ ด้านล่างก็จะมีรูปกล้องถ่ายรูปนะครับ เราสามารถเลื่อนมาใช้เป็นโหมดกล้องถ่ายรูปได้เลยนะครับ โอเค เดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในกันนะครับ เรา slide unlock ปุ๊บ ใครที่ตั้ง passcode ไว้นะครับ ก็จะขึ้นหน้าตาแบบนี้นะครับ ขึ้นเป็นตัวเลขไว้นะครับ ตรงนี้ผมปิดก่อน เดี๋ยวคนเห็นนะฮะ ปิดแล้วไม่เห็นนะ โอเค บอกไว้เลยนะครับ รหัสนี้ลึกลับมากนะครับ อ่ะ หน้าตาเมนูจะเป็นอย่างนี้ครับ นะครับ อันนี้เป็นหน้าตาของ iOS เจ็ด ที่ติดมากับตัวเครื่องเลยนะครับ ไม่ต้องทำการอัปเดตแต่อย่างใดนะฮะ โอเค เราไปยืนยันซอฟต์แวร์กันนิดนึงนะครับ ว่าเป็น iOS เจ็ด จริงๆนะครับ นี่เลยนะฮะ ปิดปิดปิดโมเดลก่อนนะครับ เวอร์ชัน เจ็ดจุดศูนย์จุดสอง นะครับ โอเค ไม่ให้ดูไม่ให้ดูนะครับ ไม่ให้ดู โอเค นะครับ จะรีวิวทำไมนะไม่ให้ดูเนี่ยครับ เมื่อสักครู่นี้นะครับ เราได้เห็นหน้า iOS ไปแล้วนะครับ หน้าตา ยู ไอ ไปแล้วนะครับ เรามาลองการใช้งานกันเลยนะครับ หน้าตาอย่างเราๆเนี่ยก็ทำอะไรไปไม่ได้ นอกจากเล่นเกมนะครับ อันนี้จะเป็นเกม Fast and Furious นะครับ นี่เลย อ่า มา มาเป็นไงแน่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 โอเค นี่ครับ หน้าจอ Retina Display ครับ ภาพคมกริบ เสียงดังฟังชัด นี่ฮะ ค่อนข้างเนียนเลยทีเดียวนะครับ มา โอเค ไม่พูดพร่ำทำเพลงเล่นกันเลยนะครับ โอ๊บ นี่เลย ไป นะครับ เรื่องการทัชสกรีนเนี่ย ไม่ต้องห่วงสายนี้เขาชัดเจนอยู่แล้วนะฮะ ไป ลุดลุดลุดเล่นอะไร ก้อยก่อย อายเขาไหมเนี่ย ไปไป ลองดูอีกสักสักด่านหนึ่ง มันมีอะไรให้บ้าง นี่ไป ดูภาพครับ เสียง นะฮะ ดูไกลๆนี่รายละเอียดไม่ต้องพูดถึงเลยครับ นะฮะ มาแล้ว ไป ง่ายๆนะครับ อันนี้เป็น iPhone 5C นะครับที่เราเล่นนะครับ เรามี iPhone ห้า มาเปรียบเทียบนะครับนี่นะครับ iPhone ห้า นะครับสเปคเดียวกันนะครับ เรามาลองดูกันว่ามันจะเหมือนกันไหมนะครับ ก็สนับสนุนโดย เสี่ยอุ้ยนะครับ นี่ เสี่ยอุ้ยไหนนะครับ เสี่ยอุ้ยบางแค เป็นไง เสียง อันนี้สุดแล้วนะฮะ เหมือนจะเบากว่าเล็กน้อย เอาเอา โดนแซงซะ เนี่ยเล่น iPhone ห้า แพ้เลย นะครับ ภาพก็ไม่ต่างกัน นะครับ เพราะว่าสเปคเหมือนกัน แต่ว่าเรื่องของเสียงเนี่ยเหมือนจะ iPhone ห้า จะเบากว่าเล็กน้อยนะครับ มันมีอะไรไปอุดตันหรือเปล่า ไม่มีนะ อ่ะลองดูอีกสักตาหนึ่ง โอเค มา นี่ดูภาพดูภาพ เป็นไง อันนี้ iPhone ห้า นะฮะ โอ้รอบนี้ชนะใสๆ แม่ มีเนตัสนี่ โอเค นะครับ เปรียบเทียบกันพอหอมปากหอมคอ ครับผมก็สำหรับเกมนะครับจากที่ได้ลองเทียบกันระหว่าง iPhone 5C กับ ห้า เฉยๆนะครับ ห้า เฉยๆนะฮะยังไม่ S นะครับก็ภาพนะครับการแสดงผลภาพการทัชสกรีนเนี่ยไม่ต่างกันนะครับเพราะว่าสเปคเดียวกันแต่ว่าจะมีเรื่องของเสียงนะครับที่ ห้า เนี่ยจะ drop นิดนึงนะครับก็จะเบาลงกว่าหน่อยเดียวเองนะครับโอเคนะครับเดี๋ยวอันนี้เก็บก่อนนะครับเดี๋ยวเสียเสียอุ้ยเขาจะโวยวายเรานะครับไปเล่นของเขาเยอะนะฮะ โอเคนะครับมาลองดูหนังกันกับเครื่องนี้นะครับอันนี้นะครับเราดูไฟล์ HD นะครับจาก YouTube นะครับนี่เลยเรื่องทอเลย นะครับเปิดเสียงหน่อย สุดแล้วนะฮะ
Some believe that before the universe,
ก็ใครมีบัตรฟรีนะครับเร็วๆเลยนะครับรีบส่งกันเข้ามานะครับเดี๋ยวถ้าเราซื้อบัตรไปดูแล้วเนี่ย เราไม่ดูแล้วบัตรฟรีนะครับเพราะเราเสียตังค์แล้วจะพูดทำไม นี่ดูรายละเอียดภาพครับ สวยมาก เนียนกิ๊บเลย
I gave you my word. I would return.
What's gonna happen?
Alone.
Wait, what? Jane! We're from different worlds. Maybe they were separate for a reason.
If we do nothing, they'll destroy us.
Ask yourself, what will you sacrifice for what you believe?
เมื่อกี้เราดูแบบเครื่องเดียวไปแล้วนะครับสีสันจากหนัง High Def ใน YouTube เนี่ยค่อนข้างชัดนะครับทีนี้นะครับผมลองเทียบกันเลยสองเครื่องเลยนะครับระหว่าง ห้า ซี กับ ห้า นะครับเรามาดูกันว่ามันจะแตกต่างกันขนาดไหนนะครับ โอเคพร้อมกันแล้วเดี๋ยวนะ เดี๋ยวทุกคนจะไม่เห็นเอาให้แบบอยู่ใกล้ๆกันนี่มาแล้ว นะครับรายละเอียดของภาพ นี่แทบจะไม่ต่างกันเลยนะครับ จอเรติน่าเหมือนกัน
Some believe that before the universe,
นะครับ สี
there was nothing.
ไม่ต่างกันเลยครับ นี่
There was darkness.
ครับด้านล่างจะเป็น iPhone 5C นะครับด้านบนจะเป็น iPhone ห้า
And has survived.
I gave you my word. I would return.
What's gonna happen?
Alone.
Wait, what? Jane!
ดีไหม ครับ ครับผม
Different worlds.
อ่าแล้วแต่พี่
Maybe they are separate for a reason.
ถ้าทำงานได้อะพี่ทำงาน เนี่ย
If we do nothing, they'll destroy us.
อ่าพี่มาเปล่าวันนี้
Ask yourself,
อืม
what will you sacrifice
เป็นอะไรนะ
for what you believe?
เหมือนผมอะไม่ต่างกันอะ
เป็นไง
เจอ
วิดีโอจบไปแล้วนะครับ ข้อแตกต่างของมันเนี่ยเรื่องของภาพเนี่ยแทบไม่แตกต่างกันเลยนะครับ เพราะว่าอย่างที่รู้กันว่ามันสเปคเดียวกันนะครับ แต่ว่าทีนี้เนี่ยเดี๋ยวลองมาลองกันใช้งานเบราว์เซอร์กันนะครับ เทียบกันสองเครื่องเลยพร้อมๆกันว่าจะเป็นยังไงบ้างนะครับ มาเดี๋ยวผมลองนะครับใช้งานเบราว์เซอร์ Safari นะครับของเจ้าสองตัวนี้เลยพร้อมกันเลยนะครับ ดูว่าจะมีข้อแตกต่างกันยังไงนะครับ ห้า C กับ ห้า นะฮะไป นะครับนี่ ก็เวลาโหลดหน้าตาจะเหมือนกันนะครับ โอเคมาไล่เลี่ยกันนะครับ ก็เหมือนกันนะครับจะดึง ขาวๆเหมือนกันนะครับ การใช้งาน โอเค นะครับสุดท้ายแล้วนะครับเราจะมาลองในส่วนของการใช้งานกล้องถ่ายรูปนะครับจริงๆแล้วฟีเจอร์ของมันค่อนข้างมีเยอะนะครับด้วยเวลาวันนี้เนี่ยเราไม่พอนะฮะเราเราลองการใช้งานในส่วนของกล้องถ่ายรูปกันก่อนนะครับ ก็ผมจะลองเป็นโหมดวิดีโอเพราะว่าตัวนี้เนี่ยสามารถถ่ายเป็น High Def ได้นะครับขนาด เจ็ดสองศูนย์ พี เพราะว่าเราเนี่ยสายวิดีโออยู่แล้วนะครับ ก็เมื่อก่อนนี่ก็ เอส ที Video นะครับเล่นตลกอยู่แถว Merry King Plaza มันเก่าไปนะฮะโอเค นะครับผมลองกล้องถ่ายรูปที่มันเป็นวิดีโอนะครับ ปึ๊บ นะครับ เราลองจับโฟกัสดูนะฮะ นี่โฟกัสก็สามารถแตะที่หน้าจอได้เลยนะครับ ค่อนข้างที่จะเร็วเหมือนกันนะครับสำหรับโฟกัสของเจ้าตัวนี้ นี่ นะครับแอบเห็นเท้าบูมกลับ ไม่เอา นะครับโอเค ลองดูนะครับ อีกทีหนึ่ง โอเคนะครับอันนี้เป็น iPhone ห้า ซี ลองอีกตัวหนึ่งเอาแบบเหมือนกันเลยนะครับเทียบกันเลย มา กล้องอยู่ไหนแว่ นี่มาแล้ว นะครับ วิดีโอเหมือนกันนะครับ โอเค ปึ๊บ โฟกัสก็เหมือนกันครับ นี่ฮะ นะครับ อีกนิดนึง โอเค นะครับ อันนี้เป็น iPhone ห้า นะฮะ ครับผมสำหรับการใช้งานของกล้องนะครับ iOS เจ็ด กับ iPhone ห้า และก็ iPhone 5C ครับ ก็ถือว่าทำได้ดีนะครับตามมาตรฐานของ iPhone นะครับเขาค่อนข้างที่จะโดดเด่นในเรื่องนี้อยู่พอสมควรนะครับถึงแม้ว่าพิกเซลเขานะครับจะน้อยกว่าแบรนด์อื่นๆก็ตามนะครับแต่ว่าการทำงานการใช้งานการจับโฟกัสต่างๆของเขาที่เขาค่อนข้างที่จะทำได้ดีนะครับสำหรับ iPhone ห้า และก็ iPhone 5C นะครับก็ในส่วนของสเปคของเจ้าสองตัวนี้เนี่ยเป็นที่ทราบกันดีนะครับว่าสเปคของมันเนี่ยเหมือนกันแทบจะเหมือนกันทุกอย่างเลยแตกต่างกันอยู่ที่นี่เลยดีไซน์ของเขานะครับแต่ว่า iPhone ห้า เนี่ยจะค่อนข้างบางกว่า iPhone 5C นิดนึงนะครับเพราะว่าตรงนี้เนี่ยจะเป็นพลาสติกนะครับเป็นโพลีคาร์บอเนตนะครับย้ำจังเลยคำนี้นะครับสเปคคร่าวๆของเจ้าตัวนี้นะครับก็จะเป็น ซี พี ยู ที่เป็นชิปในตระกูล เอ หก นะครับก็จะเหมือนกันสองตัวเป็น Dual Core นะครับทั้งสองตัวสามารถรองรับสัญญาณ สี่ จี แอล ที อี นะครับซึ่งเขาบอกว่า สี่ จี เนี่ย จะประหยัดไฟกว่าจะประหยัดพลังงานกว่า สาม จี นะครับก็ถามว่าบ้านเรายังใช้ได้ครอบคลุมหรือยัง ก็ยังนะครับเมื่อไหร่สักทีเถอะนะครับรออยู่นะครับเครื่องมันใช้ได้แล้วนะครับบ้านเราเนี่ยมาสักทีเถอะนะครับแล้วก็ในส่วนอื่นๆนะครับแบตเตอรี่เนี่ย iPhone 5C เนี่ยเขาบอกว่าอยู่ได้สักประมาณสิบชั่วโมงนะครับจะค่อนข้างนานอยู่พอสมควรนะครับก็วันนึงอะนะครับ ท้ายวันก็ต้องหา power bank แล้วนะครับอันนี้เป็นสไตล์ของเขานะครับ ทั้งสองตัวนะครับสเปคเหมือนกันอย่างที่บอกสุดท้ายแล้วเนี่ยคนที่มี iPhone ห้า อยู่แล้วนะครับจะเปลี่ยนมาเป็น 5C เนี่ย ถามว่ามันคุ้มค่าไหม ผมบอกได้เลยว่าถ้าคุณต้องการดีไซน์ที่มันแตกต่างจากเนี่ย คุณก็เปลี่ยนได้แต่ถ้า คุณคิดถึงสเปคเนี่ยมีอันนี้อยู่ไม่จำเป็นที่จะต้องเปลี่ยนอันนี้นะครับก็ แล้วแต่ความชอบแต่สำหรับคนที่จะซื้อใหม่นะครับตัวนี้กับตัวนี้เหมือนกันไหม ไม่เหมือนอยู่แล้วนะครับ สีมันก็ไม่เหมือนแล้วแต่ความชอบของแต่ละคนนะครับแต่ถ้าจะเปลี่ยนจากห้าผมว่ากระโดดไปเป็น ห้า เอส เลยดีกว่าราคามันก็ไม่ได้ต่างกันสักเท่าไหร่นักนะครับวันนี้เนี่ย มีอะไรอีกอะผมก็ต้องเอาใส่ใส่เคสให้ดูก่อนเดี๋ยวลืมเดี๋ยวลืมนี่นี่นี่ครับเดี๋ยวผมใส่เคสให้ดูทิ้งท้ายนิดนึงนะครับนี่เป็นอย่างนี้เลยนะฮะ ถ้าเกิดของคุณเป็นสีด้านในเป็นสีเหลืองคุณจะเห็นสีเหลืองด้านในเป็นสีแดงสีแดงก็แล้วแต่ใครจะใช้สีอะไรนะครับผมว่าอีกสักพักหนึ่งอ่ะหึ่มเลยไม่ต้องซื้อของแท้จาก จาก อเมริกาหรอกนะครับเนี่ยเสือป่าบ้านเราเนี่ยอันละหกสิบบาทเนี่ยชัวร์เลยเชื่อผมนะครับ ก็วันนี้นะครับผมก็ฝากไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับจริงๆมันมีฟีเจอร์อีกเยอะแยะมากมายที่อยากจะเล่นกันแต่ว่าเวลาเราไม่เพียงพอจริงๆนะครับค่าค่าเวลาเราแพงนะครับวันนี้เนี่ยผมก็ต้องขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามพวกเรานะครับแล้วก็ผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ ถามว่าผมต้องขอขอบคุณใครก็ต้องไม่รู้จะขอบคุณสตีฟ จ็อบส์หรือเอาง่ายๆผมขอบคุณ ซัมซุงแล้วกันที่เอาเอาให้เราได้ถ่ายวิดีโอกันนะครับวันนี้ ผมต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับแล้วเจอกันใหม่เทปหน้าครับสวัสดีครับ